เปิดภาพล่าสุดดาราเด็กจาก Titanic ยี่สิบห้า ปีผ่านไปหล่อจึ้งจำแทบไม่ได้ รีส ทอมสันวัย สามสิบ ปีหรือที่ทุกคนรู้จักเขาในบทบาทนักแสดง หนูน้อยชาวไอริช The Irish Boy ในภาพยนตร์เรื่อง Titanic ออกมาเปิดเผยว่าเขายังได้ได้รับส่วนแบ่งค่าตัวเสมอ แม้ว่าหนังจะฉายไปแล้ว ยี่สิบห้า ปี สำหรับรีส ทอมสันปรากฏตัวใน Titanic เมื่อเขาอายุเพียง ห้า ขวบ เป็นเพียงนักแสดงตัวประกอบรับบทเป็นผู้โดยสารชั้นสาม ที่เสียชีวิตพร้อมกับแม่ของเขาเมื่อเรือ Titanic ชนภูเขาน้ำแข็ง ปัจจุบันรีส ทอมสันเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลที่เบรียนเฮดรีสอร์ทในรัฐยูทาห์เดิมทีรีส ได้รับค่าจ้างประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาท สำหรับบทบาทของเขาหลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉาย โดยเงินจะถูกเก็บไว้ในบัญชีอย่างปลอดภัยและใช้เป็นค่าเล่าเรียน ค่ารถและค่าครองชีพ และเขายังคงได้รับเช็คเงินสดเป็นส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆปีเป็นจำนวนเงินระหว่าง หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามพันสามร้อยถึงเก้าพันเก้าร้อย บาท